พอดแคสต์เรื่องเงินเฟ้อ เงินฝืด และภาวะเงินเฟ้อลดลง คืออะไร ต่างกันอย่างไร ก่อนรับฟังฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ขอเชิญทุกท่านรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับ เรื่องของแพงเงินเฟ้อเนี่ยเอ่อเป็นคำที่เราได้ยินกันบ่อยมากๆเลยนะครับช่วงนี้ แต่ว่าเบื้องหลังคำยิ่งจริงกลไกมันซับซ้อนเหมือนกันนะ วันนี้เราเลยจะมาเอ่อเจาะลึกกันหน่อย มาสกัดแก่นสำคัญจากข้อมูลที่เรามีทำความเข้าใจว่าเงินเฟ้อคืออะไรทำไมเกิดแล้วมันส่งผลยังไง แล้วก็เอ่อไอ้คำที่คล้ายๆกันอย่างเงินเฟ้อลดลงกับเงินฝืดเนี่ยมันต่างกันยังไง เริ่มภาพใหญ่ก่อนเลย เงินเฟ้อก็คือ ภาวะที่ราคาสินค้าบริการต่างๆ มันแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้เงินที่เรามีเนี่ยซื้อของได้น้อยลง
ใช่ค่ะ
เหมือนที่ชอบเทียบกันก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งสิบ ปีก่อน ยี่สิบ บาท ตอนนี้อาจจะ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ แล้วสำหรับชามเดิมๆเลย
อืม ใช่เลยค่ะ นั่นแหละคือภาพที่ชัดเจนว่ากำลังซื้อเราลดลง แล้วตัววัดที่เขานิยมใช้กันก็คือ ซี พี ไอ หรือดัชนีราคาผู้บริโภค คือเขาจะดูจากราคาของในตะกร้าสินค้าจำลองอะค่ะว่าเออมันแพงขึ้นแค่ไหนเทียบกับปีก่อน
อ๋อไอตะกร้าที่ว่านี้ก็คือของที่เราใช้ใช้กันทั่วไปอาหารเสื้อผ้าของใช้
ใช่ค่ะ แต่ก็น่าสนใจนะคะ คือข้อมูลบางส่วนก็ชี้ว่ามันก็มีข้อถกเถียงเหมือนกันว่าตะกร้าแบบเนี้ยมันสะท้อนการใช้จ่ายจริง ๆ ของคนยุคนี้ได้เป๊ะแค่ไหน โดยเฉพาะพอมีเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามา หรือบางทีก็มีดัชนีอื่นอย่าง พี พี ไอ ฝั่งผู้ผลิต อันนั้นก็จะให้ภาพอีกมุมหนึ่งค่ะ
ครับผม แล้วอะไรล่ะครับที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อขึ้นมาได้ ข้อมูลที่เราดูเหมือนจะบอกว่ามีเอ่อปัจจัยหลักๆ สอง ด้าน ด้านแรกคือต้นทุนผลักหรือ cost push ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือพวกต้นทุนผลิตมันสูงขึ้น วัตถุดิบแพง ค่าแรงขึ้น หรือมีกฎอะไรใหม่ ๆ ออกมา
อืม ถูกต้องค่ะ อย่างช่วงหลังๆ เนี่ยต้นทุนพลังงานที่มันผันผวนมากๆ ก็เป็นตัว cost push ที่เห็นชัดเลยในหลาย ๆ ประเทศนะคะ
ครับผม อีกด้านหนึ่งก็คืออุปสงค์ดึงหรือ demand pull
ค่ะ
อันนี้คือฝั่งคนซื้อ
คนอยากซื้อเยอะขึ้นว่างั้นเถอะ อาจจะเพราะเอ่อเศรษฐกิจดูดี คนมั่นใจกล้าใช้เงิน
ใช่ค่ะ หรืออาจจะมีเงินในระบบเยอะขึ้นจากมาตรการรัฐกระตุ้น ดอกเบี้ยต่ำลงอะไรแบบนี้ คนก็เลยแย่งกันซื้อของดันราคาขึ้นไป อือหือ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งที่ดูซับซ้อนหน่อย คือเงินเฟ้อจากความคาดหวังหรือ built in
อ๋อ อันนี้เป็นเหมือนวงจรเลยค่ะ คือคนทำงานคาดว่า เอ้ย ของมันจะแพงขึ้นแน่ ๆ ในอนาคต ก็เลยเรียกร้องขอขึ้นเงินเดือนเผื่อไว้ก่อน พอได้เงินเดือนขึ้น ธุรกิจก็ต้องเอ่อผลักภาระต่อด้วยการขึ้นราคาสินค้าตาม
กลายเป็นว่าความคาดหวังเนี่ยมันดันเงินเฟ้อจริง ๆ ได้เลย
ใช่ค่ะ พลังของความคาดหวังนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
แล้วผลกระทบมันก็คงไม่เท่ากันทุกคนใช่ไหมครับ
ไม่เท่ากันเลยค่ะ คนที่เป็นหนี้อยู่เนี่ยอาจจะยิ้มมุมปากนิดๆนะคะ เพราะว่ามูลค่าหนี้ที่ต้องจ่ายคืนจริง ๆ มันลดลงตามค่าเงิน
อ๋อ ครับ
หรือคนที่มีสินทรัพย์จริง ๆ จับต้องได้ เช่น ที่ดิน บ้าน ราคามันก็อาจจะปรับขึ้นตามเงินเฟ้อไป
แล้วใครเสียประโยชน์ล่ะครับ
กลุ่มที่น่าห่วงที่ข้อมูลชี้ชัดเลยก็คือ คนที่รายได้คงที่หรือขึ้นไม่ทันเงินเฟ้อ อย่างมนุษย์เงินเดือนบางกลุ่มข้าราชการบำนาญ หรือคนที่ฝากเงินไว้เฉยๆ แต่ดอกเบี้ยที่ได้มันน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อ กลุ่มนี้คือกำลังซื้อหดหายไปจริง ๆ ค่ะ
แต่จริง ๆ แล้วเงินเฟ้อระดับอ่อน ๆ แบบเอ่อปีละ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์นี้บางทีก็ถือว่าดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ นักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ก็มองว่าระดับนั้นมันโอเคอยู่ มันช่วยกระตุ้นให้คนใช้จ่าย ให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนไม่หยุดนิ่ง
แต่ถ้ามันพุ่งพรวดพรวดนี่สิ ปัญหาเกิด
ถูกต้องค่ะ พอเงินเฟ้อมันสูงมากๆ เนี่ย ความเชื่อมั่นจะเริ่มหาย คนอาจจะแบบ เฮ้ย รีบซื้อของตุนดีกว่า กลัวแพงกว่านี้ แล้วมันก็จะไปกระทบหนักๆ กับกลุ่มคนชั้นกลางคนรายได้น้อย
อย่างกรณีสุดขั้วเลยก็คือ ภาวะเงินเฟ้อรุนแรง หรือ hyperinflation
โอ้โห อันนั้นคือฝันร้ายเลยค่ะ อย่างที่ซิมบับเวเคยเจอ ราคาของเพิ่มเป็นเท่าตัวในวันเดียว เงินแทบจะไม่มีค่าเลย
เคยเห็นภาพที่เขาต้องใช้รถเข็นขนเงินไปซื้อขนมปังก้อนเดียว
ใช่ค่ะ นั่นแหละคือภาพสะท้อนความล่มสลายทางเศรษฐกิจเลย น่ากลัวมาก
แล้วใครล่ะครับ มีหน้าที่เข้ามาดูแลควบคุมเรื่องเงินเฟ้อพวกนี้
หลักๆ ก็จะมี สอง หน่วยงานค่ะหนึ่งคือธนาคารกลาง อย่างบ้านเราก็แบงก์ชาติ เขาจะใช้นโยบายการเงิน เช่นการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายทำให้คนกู้เงินยากขึ้น แพงขึ้น ชะลอการใช้จ่ายลง หรือการบริหารจัดการปริมาณเงินในระบบ
ครับผม กับอีกหน่วยงานก็คือรัฐบาล
ใช่ค่ะ รัฐบาลจะใช้นโยบายการคลัง เช่น การปรับภาษี การใช้จ่ายภาครัฐ การให้เงินอุดหนุน เพื่อช่วยดูแลราคาสินค้า แต่การคุมเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะคะ ต้องดูหลายอย่างประกอบกันมาก ๆ ต้องพยายามหาจุดสมดุล
ครับ พอเข้าใจภาพรวมแล้ว มีอีกประเด็นที่ผมว่าคนสับสนกันเยอะ คือคำว่า เงินเฟ้อลดลง กับเงินฝืด ฟังเผินๆมันดูคล้ายกันมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ สองคำนี้ต้องแยกให้ออกเลยนะคะ เงินเฟ้อลดลงหรือ disinflation เนี่ย คืออัตราเงินเฟ้อมันชะลอตัวลง แต่ยังเป็นบวกอยู่นะคะ เช่น จากเคยเฟ้อ ห้าเปอร์เซ็นต์ลดลงมาเหลือเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ของก็ยังแพงขึ้นอยู่ แต่แพงขึ้นช้าลงกว่าเดิม
อ๋อ คือยังเฟ้ออยู่แค่เฟ้อน้อยลง
ถูกต้องค่ะ ส่วนเงินฝืดหรือ deflation เนี่ย คือตรงกันข้ามเลย อันนี้คือระดับราคาสินค้าโดยรวมมันลดลงต่อเนื่องเลย อัตราเงินเฟ้อจะติดลบต่ำกว่าศูนย์
ซึ่งเงินฝืดเนี่ยฟังดูเหมือนดีนะ ของถูกลง แต่จริง ๆ แล้วมันน่ากลัวกว่าเงินเฟ้ออีกเหรอครับ
น่ากลัวกว่าเยอะเลยค่ะ เพราะมันเป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจกำลังอ่อนแอมากๆ คนจะไม่ยอมใช้เงิน เพราะคิดว่ารออีกหน่อยเดี๋ยวก็ถูกลงอีก
อ้าว แล้วธุรกิจทำไงล่ะครับทีนี้
ธุรกิจก็ขายของไม่ได้สิคะ พอขายไม่ได้ก็ต้องลดการผลิต ลดการจ้างงาน คนก็ยิ่งไม่มีเงิน วนไว้เป็นลูปแบบนี้ มันฉุดเศรษฐกิจให้เข้าสู่ภาวะถดถอยได้ง่ายมากๆเลยค่ะ ข้อมูลหลายแหล่งบอกว่าเงินฝืดเนี่ยแก้ยากกว่าเงินเฟ้ออีกนะคะ
โห ฟังดูน่ากังวลจริง ๆ ครับ แล้วในมุมของนักลงทุนล่ะครับ ข้อมูลพวกนี้บอกอะไรเราได้บ้าง
หัวใจสำคัญเลยที่ข้อมูลย้ำมาก ๆ ก็คือการกระจายความเสี่ยงค่ะ หรือ diversification เพราะว่าเงินเฟ้อมันส่งผลต่อสินทรัพย์แต่ละอย่างไม่เหมือนกัน การที่เรากระจายการลงทุนไปในหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ที่ ทั้งในประเทศ ต่างประเทศ หุ้น ตราสารหนี้ หรือสินทรัพย์ทางเลือกอื่น ๆ มันจะช่วยลดความผันผวนได้
อืม ก็คือไม่ใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องมองยาวๆ อย่าเพิ่งตกใจกับข่าวรายวันหรือความผันผวนระยะสั้นค่ะ
ครับ สรุปแล้วเงินเฟ้อเป็นเรื่องที่ซับซ้อน แต่ก็ใกล้ตัวเราทุกคนจริง ๆ นะครับ การเข้าใจกลไก สาเหตุ ผลกระทบ แล้วก็แยกแยะคำอย่างเงินเฟ้อลดลงกับเงินฝืดให้ออกเนี่ย มันสำคัญต่อการวางแผนการเงินการใช้ชีวิตของเรามาก ๆ เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าสนใจที่เราคุยกันเมื่อกี้นะคะ เรื่องความคาดหวัง ในเมื่อความคาดหวังของผู้คนเนี่ยมันมีส่วนขับเคลื่อนเงินเฟ้อได้จริง ๆ ก็น่าคิดต่อนะคะว่า แล้วการรับรู้ข่าวสาร ความเชื่อความกลัวต่างๆ ที่มันถูกขยายหรือถูกปั่น ผ่านสื่อ ผ่านโซเชียลมีเดียในยุคนี้ มันกำลังส่งผลต่อระดับเงินเฟ้อที่เราเจออยู่จริง ๆ มากน้อยแค่ไหนกันแน่ อืม อันนี้น่าเก็บไปคิดต่อดูค่ะ
ครับผม เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ หากชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินแบบนี้ กด subscribe ไว้นะครับ เราจะนำเรื่องราวแบบนี้มานำเสนอกันในโอกาสต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
พากย์เสียงภาษาไทยโดย เอ ไอ